พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค เป็นพระธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์ย้อย ในรัชกาลที่ ห้า ธิดาหม่อมเจ้าโสภณ อิศรางกูร และพระนัดดาในสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ ต้นราชสกุล อิศรางกูร ณ อยุธยา ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันอาทิตย์เดือนหก ขึ้นหนึ่งค่ำปีระกา ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค ทรงตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ประพฤติพระองค์สมควรแก่ราชสกุลทุกประการ และยังมีพระอัธยาศัยเผื่อแผ่กว้างขวาง ทรงเห็นประโยชน์ของสาธารณชนเป็นสำคัญ เช่น ตึกอรพิน พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค ทรงสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตั้งอยู่โรงเรียนวัดบวรนิเวศ โดยเป็นตึกชั้นเดียวมีเจ็ดห้องเรียน เมื่อประชวรใกล้สิ้นพระชนม์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค ทรงทำพินัยกรรมยกทรัพย์ในกองมรดกของพระองค์ ประทานเป็นทุนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ห้าหมื่น บาท เพื่อเก็บผลทำนุบำรุงสาธารณชนผู้ป่วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค ประชวรด้วยพระโรคพระหทัยพิการ สิ้นพระชนม์ที่พระตำหนักที่ประทับริมคลองสามเสน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริพระชันษา หกสิบสอง ปี พระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณ พระเมรุ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร พระอิสริยยศ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค พระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาค เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นที่หนึ่ง ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ห้า ชั้นที่สอง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่หก ชั้นที่สอง และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เจ็ด ชั้นที่สอง